สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วิรังรองตั้ง 6 ข้อสังเกตง่ายๆ จากภาพทักษิณกลับบ้าน นี่หรือคือผู้ป่วยวิกฤต 19 กุมภาพันธ์ 2567 นางวิรังรอง ทัพพรังสี ประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกตว่า ข้อสังเกตจากภาพข่าว วันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับจากโรงพยาบาลได้กลับไปพักที่บ้าน ทั้งที่กรมราชทัณฑ์เพิ่งประกาศป่วยขั้นวิกฤตไม่นานนี้ 1. ไม่มีลักษณะของผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตเลย ไม่มีสายออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจ ให้น้ำเกลือเป็นต้น 2. ลักษณะการนั่งในรถยังสามารถทรงตัวได้เอง และโน้มตัวมาข้างหน้าได้ แม้จะใส่ปลอกคอก็ไม่ได้เอนหลัง หรือเอนศีรษะพิงเบาะรถ แสดงว่าขณะนี้สุขภาพไม่ได้ป่วยหนัก เพราะถ้าป่วยหนักจะไม่สามารถทรงตัวได้เอง เช่นนั้น คนป่วยควรจะปรับเก้าอี้เป็นนอนหรือเอนมากกว่านี้ และมักจะไม่สามารถทรงตัวนั่งหรือตั้งคออยู่ได้ ส่วนใหญ่จะต้องพิงหลังและศีรษะกับที่นั่ง 3. มีภาพแสดงให้เห็นว่าสามารถเอียงคอและหันหน้าไปมองทางอื่นได้เอง แสดงว่าการรับรู้และการเคลื่อนไหวใบหน้าและลำคอไม่มีปัญหา 4. ไม่มีลักษณะของคนกล้ามเนื้อแขนขาลีบ เหมือนผู้ป่วยที่นอนรักษาอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลานาน ต่างจากผู้ป่วยจากอาการหนักที่รักษาตัวในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่แทบจะไม่สามารถพยุงตัวช่วยตัวเองได้ นี่อ้างว่ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลถึง 6 เดือน และอยู่ในขั้นวิกฤต แต่ลักษณะร่างกายกล้ามเนื้อกลับแข็งแรงสมบูรณ์ชัดเจน 5. ไม่ได้ตัดผมตามระเบียบนักโทษทั่วไป แต่ได้รับการตัดเล็มผมอย่างดีผิดแผกจากนักโทษอื่น 6. ผู้ป่วยสูงอายุที่มีอายุเกิน 70 ปีที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง 6 เดือน แต่ผมดำสนิทไม่มีงอก ทำให้เข้าใจว่าทางโรงพยาบาลคงตัดและย้อมผมงอกให้ในห้องผู้ป่วย เครียดหนักแม่ค้า3นิ้วคร่ำครวญลูกค้าร้านบะหมี่หายเกลี้ยง แม้ปลดป้ายยกเลิก 112 แล้ว 19 กุมภาพันธ์ 2567 ล่าสุด ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ทวีตข้อความว่า แบมเปิดเผยว่า แม่จวง ประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง และประกอบอาชีพขายบะหมี่หมูกรอบได้รับหมายเรียกคดีมาตรา 112 ของสน.ยานนาวา โดยคดีมีรพีพงษ์ ชัยยารัตน์ กลุ่มสปปส.เป็นผู้กล่าวหา ก่อนหน้านี้ทราบว่าผู้ถูกออกหมายเรียกเคยถูกปรับจากตำรวจสน.เดียวกันนี้ กรณีใช้เครื่องขยายเสียงร่วมปราศัยที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 จึงคาดว่าเป็นการดำเนินคดีจากเหตุดังกล่าวเพิ่มเติม ขณะที่เจ๊จุกคลอง3ได้ทวีตข้อความถึงแม่ค้า3นิ้วแบบรัวๆ โดยโพสต์แรกระบุว่า ภาพบรรยากาศร้านหมูกรอบ ป้า ช่วงนั้นเจ๊จำได้ว่า ภาพพวกนี้เป็นไวรัลเลย แต่หลังจากนั้นยอดขายก็ลดฮวบฮาบ จนต้องปลดป้ายออก สมาคมชาวกีบไปช่วยป้าอุดหนุน ป้ากันหน่อย จะได้มีเงินไปสู้คดี อย่าปล่อยป้าสู้เพียงลำพัง โพสต์ต่อมาระบุว่า ป้าจวง ประชาชนที่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง และประกอบอาชีพขายหมูกรอบ เริ่มต้นเรื่องซะดราม่าเลย อยากจะร้องไห้เพราะสงสารจับใจ แต่พอเจ๊จุกเห็นชื่อแล้วขำกรากเลย ถึงคิวป้าสักที แถมยังมีโพสต์ที่มีรูปแบมทะลุวังตอนไปกินบะหมี่ร้านนี้อีกด้วย โดยเจ๊จุกเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าแบมทะลุวังถูกใจร้านนี้ โพสต์ต่อมาเจ๊จุกบอกว่าอันนี้คือสงสัยนะ เวลาที่เขาติดป้ายอะไรแบบนี้ เขาต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไม่ใช่เหรอ และทำไมป้าจวงต้องเอาป้ายออกด้วย และขายไม่ได้ จนต้องให้แบมทะลุวังมาการันตีความอร่อยให้ด้วย เอาพิกัดมาให้แล้ว ชาวด้อมไปช่วยกันอุดหนุนป้าจวงหน่อยเร็ว จะได้มีเงินใช้ข้างในนะ และโพสต์ล่าสุดเจ๊จุกแปะมาเป็นคลิป ในคลิปมีการเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ผีจะหลอกแต่หัววันเลย วันเสาร์ dinner time โดนเจ๊จุกเขียนบรรยายคลิปนี้ว่า มาฟังป้าจวงบ่นทำไมร้านเงียบจังก็นั่นสินะ เจ๊จุกก็สงสัยเหมือนกันนะ ทั้งที่ทุกวันนี้ก็ปลดป้าย ยกเลิก 112 ออกหมดแล้ว คนยังจำกันได้อยู่อีกเหรอ ความคืบหน้าทักษิณกลับถึงบ้านจันทร์ส่องหล้ารอบ 17 ปี หลังได้รับการพักโทษ ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อเวลา 6:06 น.ที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นรถเดินทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้า ซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 ที่ครอบครัวชินวัตรได้มีการเตรียมการเอาไว้ เป็นเวลาหลายวันก่อนหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนางสาวพินทองทาในฐานะบุตรสาวของคุณทักษิณได้เดินทางมารับตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจทั้งนี้ขบวนรถนำคุณทักษิณได้เลี้ยวเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อเวลา 6:33 น.เป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวได้ถ่ายภาพคุณทักษิณชินวัตรสวมเสื้อสีเขียวสวมหน้ากากอนามัยสวมเฝือกอ่อนที่บริเวณคอนั่งรถยนต์ยี่ห้อเบนซ์ทะเบียน 1414 กรุงเทพมหานครมากับนางสาวแพทองธารและนางสาวพินทองทาออกจากโรงพยาบาลตำรวจได้ ออกไปยังประตูสถาบันนิติเวชด้านถนนอังรีดูนัง โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารถนำส่งผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจที่มารอรับบริเวณช่องทางชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหลีกเลี่ยงไม่เปิดเผยตัวต่อสื่อมวลชนครอบครัวชินวัตรจะมารอต้อนรับ ทั้งนี้มีการรายงานว่าคุณทักษิณจะเก็บตัวเงียบอยู่กับครอบครัวในสัปดาห์แรกไม่เปิดโอกาสให้คนนอกเข้าพบยกเว้นคนใกล้ชิดระดับ VIP แต่เมื่อผ่านไปสักระยะคาดว่าคุณทักษิณจะเข้ารับตำแหน่งประธานมูลนิธิไทยคมเพื่อใช้เป็นพื้นที่แสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆอย่างเหมาะสมแต่ไม่ข้องแวะกับประเด็นการเมืองเพราะจะกระทบกับการบริหารงานของรัฐบาลรวมทั้งภาวะผู้นำของคุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง